นักข่าวนิวพลัสเสนอ พอสตาบายนิวพลัส
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับออฟเช่นเคยครับกับช่วง Star Variety วันนี้เอาพาคุณผู้ชมนะครับมาซอกแซกงานคอนเสิร์ตนะครับ Magic ไพเกน present เพื่อคุณเพื่อคนสำคัญนะครับที่จะมีศิลปินนักร้องจากบ้าน เอ เอฟ นะครับที่เขานำทีมโดยตุ้ยเกียรติกมลนะครับบอยพิษณุตีวิวิทย์และก็นัททิวนะครับมาร่วมแบ่งปันความสุขกันในครั้งนี้นะครับแต่เอ๊ะบรรยากาศในครั้งนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวตามออฟฟี่ไปดูกันเลยดีกว่าครับ
อารมณ์ที่เธอนั้นคิดว่าไม่เหลือใครให้รู้เอาไว้เธอ ตรงนี้ยังมีฉันไงที่อยู่ข้างเธอ เพราะรู้ว่าใครสำคัญเสมอ อย่างน้อยเรื่องเธอต้องมาก่อนใคร
และนี่นะครับก็เป็นจุดถ่ายรูปที่ระลึกนะครับมีทั้งพี่ตุ้ยด้วยเลยเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขาดีกว่านะคะสวัสดีครับพี่ตุ้ยเอ้ยไม่ใช่นี่เป็นรูปนะครับเดี๋ยวเราไปดูคนนู้นกันเลยดีกว่าครับ นี่แล้วก็จะมีพี่ บอยเอบอยพิษณุนั่นเองนะครับนี่เดี๋ยวเราไปหานัททิวกันดีกว่านี่ขวัญใจขวัญใจเลย มาทั้งทีนะครับมาคอนเสิร์ตทั้งทีนะครับเดี๋ยวออฟก็ต้องขอถ่ายรูปกับพี่นัททิวเป็นที่ระลึกหน่อย เย้ นี่แล้วก็หนุ่มตี เอ เอฟ ของเราครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปตามมาดูบรรยากาศข้างในงานกันดีกว่าว่ามันจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับเดี๋ยวตามออฟมาเลย
ก็รู้ว่าเธอโกรธที่ฉันจะแกล้งแย่ จะงอจะแงกันไปอยู่เป็นเพื่อนเธอเพราะรักฉันพร้อมแจก แค่แลกกับรอยยิ้มเธอก็คุ้มค่าพอ เพราะรู้ว่าใครสำคัญเสมอ อย่างน้อยเรื่องเธอต้องมาก่อนใคร
นี่ครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับออฟก็อยู่กับแฟนคลับของพี่นัททิวนะครับเดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกเขาดีกว่านะครับว่าก่อนจะคอนเสิร์ตนะครับวันนี้จะเห็นพี่นัททิวทำอะไรกันบ้างครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาเป็นยังไงบ้างครับพี่พานวันนี้อยากจะเห็นพี่นัททิวทำอะไรในคอนเสิร์ตเมจิกไพครั้งนี้ครับ
เออจริงๆแล้วก็เห็นน้องเขาเต้นมาตลอดเลยนะคะ แต่ตอนนี้ก็คืออยากจะให้เห็นเออแนวเกาหลีอีกเพราะว่าผมเขาก็คือตัดเซตมาสำหรับเกาหลีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เกาหลีแล้วเออ
อาจจะแบบว่าไม่ต้องเหมือนนิชคุณมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็คือเต้นแบบให้มันแบบสุดกำลังสุดใจอะไรเงี้ยค่ะ
เออ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่หนึ่งในแฟนคลับของพี่ตีนะครับวีวีของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกเขาดีกว่าครับให้พี่โอเป็นตัวแทนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้เห็นว่ามีคอนเสิร์ตเมจิกไพเกนเพื่อคุณเพื่ออย่างนี้ด้วยรู้สึกยังไงบ้างครับที่เห็นพี่ตีขึ้นคอนเสิร์ต
อ่ะ ดีใจค่ะเพราะว่าจริงๆตีเขาก็มีความสามารถหลายอย่างถ้าเกิดว่าเขามีโอกาสได้มีแบบเวทีแสดงค่ะเขาได้มีการเปิดโอกาสได้แสดงความสามารถด้านการร้องเพลงของเขาอะค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับบรรยากาศคอนเสิร์ตนะครับของ Magic ไพเกนนะครับกำลังเริ่มขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวออมนะครับต้องขอตัวกลับไปกรี๊ดก่อนแล้วครับคุณผู้ชมไปเลย
คนนี้จะอยู่เคียงข้างกัน ทุกคนอยู่ดูแล เธอ เธอจะดีใจ คอยคู่กันห่วงใยอยู่ทุกวันรู้บ้างไหม ว่าเธอคือคนสำคัญ ในหัวใจอยากอยู่ดูแล เธอไม่ทำให้เธอไป เรื่องยังไงไม่เอาอะไรแล้วรู้บ้างไหม ไม่ที่วันไหนฉันไม่รักเธอ ก็เพราะเธอ คือคนสำคัญของฉัน
วันที่วิ่งเปลี่ยนวันที่ไหลผ่านรักของมัน เราไม่เคยห่างเคียงคู่ชิดใกล้ทุกเวลา ยอมทิ้งความฝันยอมทุกๆอย่างให้กันและกัน เพียงได้เคียงข้างเพียงได้ร่วมทางโอ้ รักนิรันดร์
ก่อนเคยคิดว่ารักต้องอยู่ ด้วยกันตลอดเติบโต จึงได้รู้ความจริง
หากเคียงชิดใกล้
แต่เธอต้องทิ้งทุกอย่างเพื่อฉัน
ประโยชน์ที่ใด
ทำร้ายตัวเอง
หากเดินแนบกาย
เจ็บ ด้วยกัน
ห่างเพียงนิดเดียว
รักเป็นสายลมผ่านระหว่างเรา แต่ที่วางตรงกลางไว้คอย
เพื่อให้เธอได้ตามหาฝัน ของเธอ
ว้าว เป็นยังไงบ้างล่ะครับกับบรรยากาศคอนเสิร์ตที่ออฟฟี่พาคุณผู้ชมมาซอกแซกในวันนี้นะครับ วันนี้พี่ตุ้ยนะครับพี่บอยนัททิวนะครับแล้วก็พี่ตีนะครับเขาร่วมส่งเพลงส่งความสุขให้กับคุณผู้ชม เรียกว่าสร้างรอยยิ้มและความประทับใจกลับบ้านไปเลยทีเดียวนะครับ ใครนะครับที่มาคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับรายได้ส่วนหนึ่งเขาจะนำไปมอบให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมอีกด้วยนะครับ แต่วันนี้นะครับหมดหน้าที่ของออฟฟี่ลงเพียงเท่านี้แล้ว จะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
ที่ใจนั้นให้เธอ
รู้ลึกวงการบันเทิง อัปเดตข่าวร้อนดาราดัง ใครรักใคร ใครฉะใคร พร้อมสกู๊ปเด็ดโดนใจกับรายการ Hot Star by New Plus รับชมวาไรตี้ข่าวบันเทิงรูปแบบใหม่ได้ทาง ไอ พี เอ็ม ช่องโชว์ทั้ง สี่ ภาค กลาง เหนือใต้ และอีสานทุกวัน Hot Star รู้ลึกวงการมายามากกว่าที่คุณเคยเห็น